โอเค วันนี้กำลังใจเราเยอะ สู้ๆนะคะ นิดนึงนะคะ อันนี้ตัดเองใช่ไหมจ๊ะ ใช้กรรไกรอันไหนตัดคะ กรรไกรตัดหนังเหรอคะ โอเค อันนี้เรามากันครึ่งทางแล้วค่ะ นิดนึงนะคะ
ทำไมน้ำตาคลอหัวเลย
จิกไว้จิกหมอน
<laughs>
หมอนจะขาดละ
หมอนจะขาด
ออกแล้ว
นิดนึงนะคะ
นิดเดียวค่ะเสร็จแล้ว
อ่าเรา ได้ตำแหน่งแล้วค่ะ อ่ะ โอ้ ลึกอยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ เอาขึ้นแล้วค่ะ
เสี้ยววินาที
ฮึบหนึ่ง
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
<laughs>
โอ้ ออกแล้ว โอ้ยใหญ่
นี่นะ
โอ้โห
มากใหญ่มาก
ใหญ่มาก
โอ้
ไม่เคยเห็นเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว คือคน คนที่โล่งกว่าน่าจะเป็นคนดูนะคะ
ไม่เคยเห็นที่แบบตัดเล็บขบที่ดึงแบบเป็นยวงใหญ่ขนาดนี้
นี่ค่ะ อันนี้
โอ้โหสุดยอดเลย
เอ้า
ฝังเข้าไปลึก
เรานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมน้ำตาเราไหลวะ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วดีใจด้วย
โล่งค่ะพี่โล่งโล่งมาก
รู้สึกเลยใช่ไหมคะ ว่ามันโล่ง อันนี้เป็นเพราะว่าคุณลูกค้าดันเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะ ดันเข้าไปดันเข้าไปแล้วมันไม่ออก พอมันไม่ออกมันก็เลยไปเป็นแง่งอยู่ในนั้น มันเป็นง่ามเพราะว่าลูกค้าตัด ตัดไปท่านี้มันไม่ถึง
อืม
แล้วก็ดันเข้าไป
ก็หยุด
ดันเข้าไปดันเข้าไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืมมันเลย
เขาก็เลยเข้าไปลึกเรื่อยๆอะค่ะ อ่ะ พอเราเอาออกแล้ว เสร็จแล้วเราก็โล่งแล้วค่ะ รู้สึกโล่งแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ข้างเดียวเหรอคะ
โล่งเลย ครั้งเดียวก็พอแล้วจ้ะแม่จ๋า
อ๋อเป็นข้างเดียวเหรอเป็นข้างเดียว
นึกว่านึกว่าเป็นสองข้างนึกว่าเป็นซ้ายขวา
อ๋อ เออนึกว่าเป็นเออใช่
อ๋อ
แต่คลิปเมื่อคืนนี่น่ะซ้ายขวาแบบ
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นซ้ายขวาก็
ยอด
ขาดเจ็บหนังมาแล้วค่ะ
ซ้ายขวา
เนาะ
<laughs> โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอิงทำแผลให้นะคะ